เนี่ย เมื่อก่อนตอนที่เรายังไม่รู้จัก สติสมาธิใช่ไหม มันก็ ไม่ได้สนใจธรรมะเพราะไม่รู้ว่าธรรมะเนี่ย เป็นทางเดียวที่จะทำให้เรารอดพ้นไปได้แต่เราไม่รู้ไง นะเราก็สนุกสนานเพลิดเพลินเมาในวัยเมาในรูปเสียงสัมผัสโผฏฐัพพะเมาในกามคุณเพลิดเพลินไปพอเรามาพลัดพรากจากสิ่งอันเป็นที่รักทีนี้พลังใจมันหมด นะเราไปประสบกับสิ่งที่เราไม่เป็นที่รักที่พอใจพลังใจมันหมด นะ พอเราประสบกับสิ่งที่ไม่เป็นที่รักที่พอใจมัน พลัดพรากจากสิ่งอันเป็นที่รักมันก็หมดกำลังลง นะ พอเรามารู้สึกตัวอ๋อเหมือนส่วนหนึ่งของเรามันหายไปอย่างเงี้ยกำลังใจมันหายไปมันหายไป แต่พอเราเรียนรู้กลับมาอยู่กับตัวเอง นะ พอเรามารู้จักตัวเองพอเรามารู้จักว่าใจเราคือสมบัติอันล้ำค่า นะพึงรักษา สมบัตินี้ไว้ให้ดี มันก็เลย เขาเรียกว่ามันก็เลย ไม่ให้มัน คือรักษามันไว้ไม่ให้มัน เขาเรียกอะไรล่ะ ไม่ให้กำลังมันหมดง่ายๆนะ คือไม่ให้มันทะเลถลายก็ได้นะจะใช้คำพูดให้มันถูกต้อง นะไม่ให้มันทะเลถลายไม่ให้มันเพลิดเพลินไม่ให้มันไปเรื่อยเปื่อยนะพอเรารู้ว่ามันอยู่กับตัวเองมันมีพละกำลังดีแล้วก็เรียนรู้ในการอยู่กับตัวเอง ทีนี้มันรู้มันมารู้ทีหลังว่าโอ้การที่เราอยู่กับตัวเองนี่เองทำไมไม่เคยมีใครบอกไม่เคยมีใครสอนเรา นะกำลังของความตั้งมั่นนี่เองคือหลักที่เราจะหวังพึ่ง เมื่อก่อนเราไม่รู้เราก็เลยกลัว แล้วก็เลยสับสนเพราะเราไม่รู้ว่าอะไรคือที่พึ่งแล้วก็เลยหวังพึ่งในรูป หวังพึ่งว่าสิ่งนั้นหวังพึ่งว่าสิ่งนี้หวังพึ่งว่าคนนั้นหวังพึ่งว่าคนนี้หวังพึ่งว่า สิ่งเหล่านั้นสิ่งเหล่านี้จะกลายเป็นที่พึ่งให้เราได้ แต่พอมารู้สึกตัวมาเห็นความจริง เราก็จะเห็นว่า มันไม่น่าไว้วางใจมันเปลี่ยนแปลงได้ นะพอพอเรามันเห็นปุ๊บปุ๊บ เห็นไหมมันก็เริ่มคลายความยึดมั่นถือมั่นออก แม้แต่ตัวของตนแม้แต่ร่างกายของเรา ก็เป็นเพียงแค่ธาตุบางคนที่เจาะลึกลงไปแล้วนะ ก็จะเห็นร่างกายของตนเองเนี่ยเป็นเพียงแค่ธาตุ แค่อาศัยไม่ใช่ที่พึ่งเหมือนบ้านที่เราเช่าอยู่ วันหนึ่งเราต้อง เราต้องย้ายออกจากบ้านเช่า พอมันรู้ว่าเป็นบ้านเช่าเท่านั้นแหละ โอ้โห มัน มันก็รู้สึกว่า ไม่ไม่ตายใจไม่หลงไหลเหมือนเมื่อก่อนเห็นไหม เมื่อก่อนที่มันตายใจมันหลงไหลเหมือนกับบ้านนี้เป็นบ้านถาวรเป็นบ้านที่มันจะอยู่ถาวร แต่พอมันมาเห็นความจริงว่ามันเป็นเพียงแค่ธาตุเท่านั้นแหละ มันรู้สึกว่าเฮ้ย สักวันนึงเราต้องย้ายออกเราจะย้ายไปไหนล่ะทีเนี้ย นั่น มันก็หาที่พึ่งแล้วทีนี้ นะมันก็มองหาที่พึ่งแล้วทีนี้ แล้วเราจะพึ่งอะไรมันก็กลับมาอยู่ที่ลมหายใจ อุบายเบื้องต้น นะลมหายใจจะนำพาเราไปสู่ความรู้อันยิ่งใหญ่ ท่านเรียกว่าสัจธรรม นะความจริง ขั้นสูงสุดเรียกว่าสัจธรรมคือความจริง โดยเฉพาะอริยสัจสี่คือความจริงอันประเสริฐสี่ประการนี่แหละคือที่พึ่ง นะ หรือเรียกว่าวิปัสสนาก็ได้เราจะเห็นความจริงขั้นสูงสุด นะเห็นความจริงที่มันเปลี่ยนแปลงไปอยู่ตลอด มันก็จะคลาย นะความยึดมั่นถือมั่นสามารถเรียนรู้เห็นไหม เรียนรู้ในการยอมรับโดยที่เราไม่ต้องเข้าไปตัดสินอะไร เรียนรู้ยอมรับไม่ตัดสิน เห็นไหมมันลงจุดเดียวกันอีกนะ เรียนรู้ยอมรับไม่ตัดสิน ตั้งอยู่ในความไม่ประมาท เพราะเราไม่เชื่อความเห็นตัวเอง นะตั้งอยู่ในความไม่ประมาท คนที่เห็นโทษของทิฏฐิเห็นโทษของความเห็นแล้ว ก็เลย นะรักษาไว้จนคนที่เห็นคนที่สามารถทำลายไปแล้วก็เลยไม่ทุกข์ แต่คนที่ยังทำลายไม่ได้ก็เอาทิฏฐินี่แหละ นะเป็นเหตุแห่งทุกข์เหมือนกันนะทิฏฐิ นะอาศัยทิฏฐิก็เป็นเหตุแห่งทุกข์เหมือนกัน คนที่ทำลายทิฏฐิตัวเองได้แล้วก็เลยเบาสบาย นะมีชีวิตที่เป็นอยู่อย่างประเสริฐคือไม่เป็นเหตุแห่งทุกข์ นะไม่มีเหตุแห่งทุกข์ นะเพราะทำลายทิฏฐิอัตตาตัวตนมันคลี่คลายความเห็นผิดไปแล้วทำลายความยึดมั่นถือมั่นไปแล้ว เนาะ